ผมเลยอ่ะ
เอาช่างมาแล้ว
ไม่แต่มือผมคุณอ่ะ
เหมือนช่างก็จะมาแล้ว
ผมก็ นะมันถึงคำมันจะเหมือนกันแต่ว่าความหมายมันแตกต่างนะผมกับผม
เดี๋ยววันนี้ไปสัญญกรรมให้หมดเลย
เสียกรรมอะไรอ่ะกี่บาทบอกผมมา
20
เฮ้ยไม่โหกูเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ฮะ
ผมเต่าผมโคตรทางมันจัดของเราคน โอ้ยเดี๋ยวเริ่มไม่ได้ว่ะ
ไม่ ว้า
ช่างมันช่างคุณนะ คุณเนี่ยช่างบอกว่าตัดนิดหนึ่งไว้เนี่ย ช่างตัดซะเยอะเลย
อะไร
เด็บตัดแบบนิดเดียวอ่ะ
ฮะ
ทรงหัวไถไหมน่ะ
What
ไม่ทรงอะไรเนี่ย
จริงเหรอ
เอาหัวไถหัวแบบหัวหล่นเลยอ่ะ
เดี๋ยววันนี้เพื่อนมานะ เดี๋ยวให้เพื่อน
โอ้ ชุดคุณก็คุณใส่ชุดแบบนี้ไปตัดผม
วันนี้เดี๋ยวเพื่อนมานะทำตัวให้มันดีๆ
ตาคุณ
เพื่อนผมเนี่ย เป็นคนดี
โอ้คนดีมากเลย เอาไว้อาจจะดีก็ได้
เพื่อนผมเนี่ยใครๆก็นับถือ เขาเป็นคนรวย
อู้
คุณน่ะ
ว้าว
เล็บเท้าไม่ถึงบาทเขาเลย
เล็บเท้าไม่เยอะไปถึงของเขาอ่ะ
เขาอะมีบุญเยอะมาก บุญมหาศาล เยอะ หัวล้าน
รวยล้านแปดเลยใช่ไหมน่ะโอเคผมก็ขอเงินสัก10 ล้านแล้วกันนะ
มีบุญมาก บุญเยอะมหาศาล
โอ
คุ้ณไม่เจ็บได้หรอกเพราะคุณเป็นกระเจ้า
อะไรคุณเคยกระจอก
หยอกหยอก
คุณหาอะไรกับมือเนี่ย แล้วก็
เดี๋ยวมันเพื่อนมา
โอ้ย โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะต้อนรับอย่างดีเลยนะ เดี๋ยวผมจะต้อนรับด้วยความอบอุ่นอย่างเยื่อใย
เฮ้ยอะไรวะ เอ๊ะ มันร้อนเหรอ
อย่างมีความสุข เดี๋ยวผมก็จะต้อง ต้อนรับแล้วแหละ
เดี๋ยวผมไปแล้วนะ
แล้วก็
เห็นจะกินผมเลย เห็นจะกินผมแล้วใช่ไหม
เห็นแล้ว skin คุณก็เป็น skin ที่
เดี๋ยวผมไปหาเพื่อนก่อนผมจะโอ๊ยทำไมวันนี้
น่าเกลียดอ่ะ ไม่น่าเกลียดอ่ะคนข้างไม่ตัดผมคุณขอถามเลยไม่ไปตัดหัวเขาอ่ะเขาไปตัดผมคุณอ่ะ
แต่ผมสงสารเพื่อนผมมากกว่า เพื่อนผมมันผมน้อยมากเลยมันเป็นมะเร็ง
ทำไม
ผมน้อย
โอ้ย มันมีก็มี ก็
แต่เพื่อนผมมันไปทำบุญทุกวัน มันไม่ได้ติดอะไรเลยมันไม่ได้
นี่เราเข้าสู่ช่วงชีวิตแล้วนะแล้วเนี่ย โอเคก็เพื่อนคุณ
ไม่ได้บ้าบอเลยจริงๆ
โอเคคุณไม่บอกงั้นผมก็เชื่อนะ
คุณเพื่อนผมมาแล้วนะสวัสดีเราเอง
เสียงคล้ายๆกันนะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ผีหลอกเปล่าผีหลอกวะเนี่ย
ขอโทษที่สกินมือกันหลังเลย สายคิดแสดงอยู่หล่อมันแบบป่าแล้วก็จบใจ
อ๋อโอเคหันหลังนะหันหลังหันหลังอ่ะ
เออโอเค เดี๋ยว มองผมก่อนมองผมก่อน skin มายัง
อ๋อทำไมไม่เห็นนะ ทำไม่เห็นทำไม่เห็นทำไม
skin มายังมายัง
อ๋อทำไม่เห็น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 อ๋อ
มายังมายัง มายังมายังดูก่อนดูก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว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 สิเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไปเอ็กชั่นเอ็กชั่นเดี๋ยวไปเอ็กชั่น หล่อไหมหล่อไหมมันจะบอกว่าหล่อ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันคุณ
เอาไว้โอเคโอเคนะ
ไปอยู่ที่อื่นไป
ไหนดูก่อนนะเหมือนเดิมเอายังเหมือนเดิม
ดูเขาอาเล็กอะ
เหมือนเดิมแล้ว
อาเล็กอาเล็กกับสตีฟเออ
พอดีเน็ตไม่ค่อยโหลด
เออ
คุณลองตีผมดิ
ตีทำไม
ก็เผื่อผม
ผมต้องตีคุณด้วย
ให้โดนไหม
ไม่อยากตีแต่อยากฟันอ่ะฟันหน้าเลยเอาดาบฟันเนี่ย
เออเร็ว เร็วช้าๆผมจะกระโดดลงมาแล้ว
เนี่ยฟันอย่างเงี้ยไม่ตีอ่ะ
เออ เร็ว
เอาคุณไม่คุณบอกว่าคุณบอกทำไมนะ
เร็วทำยังไงก็ได้ตาย
ต่อยหน้าคุณไง
เร็วอีก
ต่อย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 หน้าต่อยต่อยต่อยให้มันเลยต่อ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 ย
นั่งเหนียวเอาแล้ว พอแล้ว
ผมจะถีบหน้าคุณนี่แหละถีบถีบถีบ
นี่ไงมันเน็ตไม่ดีตอนไหนจะกดเกิดมันเกิดไม่ได้
ก็เกิดจะเกิดไม่ได้คุณจะเกิดเหรอ
เกิดไปตะวันยังไงไม่รู้
คุณจะหมายถึงอะไร หมวกกับรองเท้าไอดีกว่ากัน คุณ ช่ว
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
ยคุณคิดว่า
โอเคอดีเราเอง
หมวกกับ
อดีเราเอง
โอ้ดี
ทำไมยังไม่เปลี่ยนเหรอทำไม
ว่า ร่างกายคุณเต็มไปด้วยดีเอ็นเออะไรอย่างวะแล้วคุณ
กลับร่างเดิมดีกว่า ไหนละ
เออ
กลับร่างดีกว่าเดี๋ยวรอกันเน็ตมันก็ช้าช้า
เออแหละ
ชีวิตมันก็น่าลำบากลำบาก
เออโอเค
โอ้ ย
เฮ้ย
ไม่ได้ละ
หัวคุณใส่เจียวเลยนะน่าจะปกเบงสักครั้งอ่ะเป้งเลยอ่ะ มันน่าเป้งมากเลยอ่ะแล้วคุณนะผมก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะ เดี๋ยวเนี่ยเอาแล้วผมก็ต้องขอจบคลิปนะคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามเราเดี๋ยวผมขอไปก่อนเอาไปบ๊ายบาย
อะไรเหรออะไรเหรอ อะไรเหรอ อะไรเหรอ อะไรเหรอ
โอ้ skin น
เอามา
ี่ คุณไม่อาบแดดบ้างวะใช่ไหม เราได้อาบแดดนานทาผิวก็แดดก็มันก็ดีนะแล้วเราก็จะตามไปผมดาวออกไปกันบ๊ายบาย
ขอโทษที บ๊ายบาย